Attention! Hey boy.
Power Buy สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วกับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีไปกับนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy ดิฉันพิสมัยชัยแก้วนะคะ นักรีวิวจากสาขาตรังนะคะวันนี้จะมารีวิวเป็นเตาอบอเนกประสงค์แบรนด์ KRAFTE นะคะ รุ่น SOV-18 รุ่นนี้เลยค่ะ สำหรับเตาอบอเนกประสงค์ KRAFTE รุ่น SOV-18 นะคะ ความจุอยู่ที่ 23 ลิตรนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิสูงสุดได้ถึง 230 องศากันเลยทีเดียวนะคะ และยังสามารถตั้งเวลาสูงสุดได้ถึง 60 นาที ที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ SOV-18 รับประกันถึง 2 ปีกันเลยทีเดียว
ทีนี้นะคะเรามาดูปุ่มต่างๆของเตาอบอเนกประสงค์นะคะว่ามีปุ่มอะไรกันบ้าง ตัวแรกเลยนะคะจะเป็นจุดตรงนี้จะแสดงไฟสถานะการใช้งานของเครื่องนะคะ ถ้าเราใช้งานอยู่ ตัวนี้จะแสดงไฟสีแดงขึ้นมานะคะ ส่วนปุ่มที่2จะเป็นปุ่มเลือก เวลาการใช้งานสูงสุดถึง 60 นาทีขึ้นอยู่กับอาหารแต่ละเมนูที่เราทำส่วนปุ่มที่3ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มบอกอุณหภูมินะคะสูงสุดถึง 230 องศานะคะ ตัวนี้ต้องควบคุมการใช้งานนิดนึงนะคะ อาจไหม้ก่อนสุกได้นะคะ ส่วนปุ่มที่4นะคะจะเป็นการเลือกประเภทของการทำอาหารของเรา ปุ่มที่5นะคะจะบอกสถานการณ์ใช้ไฟของเครื่องนะคะ ร้อนมากน้อยนะคะจะปรับได้ทั้งไฟบนไฟล่างหรือว่าจะใช้พร้อมกันก็ได้นะคะ ส่วนความร้อนของเครื่องขึ้นอยู่กับการเลือก ปุ่มของอุณหภูมินะคะ นั่นก็คือปุ่มที่3นั่นเอง ส่วนปุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คือปุ่มเปิดปิดไฟนะคะของเตา ดียังไงนะคะ ตัวนี้สามารถมองเห็นอาหารได้ชัดเจนนั่นเองค่ะ
ส่วนอุปกรณ์ที่มากับ เตาอบอเนกประสงค์นะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ สำหรับข้อดีนะคะกับรุ่น SOV-18 นะคะ สามารถทำอาหารได้หลากหลายเมนูมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังเหมาะสำหรับคนที่ชอบทำอาหารแล้วก็รักสุขภาพด้วยค่ะ หลังจากที่มารู้จักข้อดีกันแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาดูข้อเสียกันบ้างนะคะ ตัวนี้เตาอบนะคะใช้ไฟฟ้าเมื่อไฟฟ้าดับนะคะ เราก็จะ หยุดการทำงานก็คือจะไปต่อไม่ได้แล้วนะคะสำหรับการทำอาหาร และสำหรับ skill การทำอาหารเป็นศูนย์อย่างไหมนะคะ ก็อาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการปรับไฟอาจจะไหม้ก่อนสุกได้นะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจสินค้ารุ่นนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ที่ Power Buy หน้าร้านและออนไลน์ได้เลยนะคะ หรือจะติดต่อเข้าไปที่ www.powerbuy.co.th หรือโทรไปที่ 1324 ช็อปง่ายในกลิ้งเดียว แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ